กรกต เกตุแก้วครับ ทหารพรานจู่โจม 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่องราวที่สมรภูมิบ้านร่มเกล้าอีกสักตอนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้ให้ชื่อตอนว่าฝูงบิน OV-10 ทิ้งระเบิดในลาวนะครับ การรบนะครับหลังจากที่ทหารพรานละวาดหลังจากที่ทหารพรานค่ายปักธงชัยขึ้นไปโจมตีหลายครั้งหลายหนนะครับก็ได้รับการสูญเสียบาดเจ็บจำนวนมากนะครับและก็หน่วยต่างๆด้วยนะครับที่ทำงานด้วยกันนะครับกองทัพไทยก็ได้รับการสูญเสียและก็บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่าทางการทางรัฐบาลไทยเนี่ย ทางกองทัพไทยเนี่ย เราต้องการจำกัดพื้นที่ในการสู้รบเฉพาะเนิน1428นะครับ จึงทำให้เราต้องสูญเสียนะครับเราทำให้เราเสียเปรียบเพราะว่า เมื่อเราจำกัดพื้นที่แต่ตรงเนี้ยนะครับ ทำให้ข้าศึกเนี่ยเขายกกำลังมาจำนวนมากนะครับมาประชิดแนวชายแดนไทยไม่ว่าจะเป็นทหาร เวียดนามทหารลาวนะครับเขาก็ประชิดแนวชายแดนไทยเอาปืนใหญ่เอาอาวุธหนักๆตั้งติดใกล้ๆกับเขตแดนไทยนะครับไม่ว่าตั้งแต่อำเภอนาแห้วไปนะครับ แถวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยยาวไปนู่นนะครับไปถึงชาติการพิษณุโลก เขาก็ตั้งประชิดแนวชายแดนไทย และหน่วยทหารหน่วยบก.ส่วนหน้าเขาก็อยู่ประชิดแนวชายแดนไทยเราเลยนะครับ ทำให้ปืนใหญ่ของเขาที่ตั้งอยู่ชิดแนวชายแดนไทยเราเขายิง เข้ามาลึกได้นะครับยิงช่วย กำลังของเขาที่เนิน1428ได้ยิงทำลายกำลังทหารของไทยที่อยู่ตามแนวชายแดน แถวอำเภอชาติการนะครับ บ้านร่มเกล้าเนี่ยเขายิงได้แม่นยำ นะครับ และก็ยิงถึงนะครับ ทำให้ทางกองทัพของเรานะครับทางรัฐบาลและทางกองทัพอะไรของเราก็เลย ตัดสินใจเปิดยุทธการแบบว่ารบเต็มรูปแบบนะครับจึงได้ ตั้งหน่วย นักรบนิรนามขึ้นมาเพื่อปฏิบัติการหลังแนวข้าศึกนะครับ การรบครั้งนั้นนะครับ ถือว่าเป็นตอนที่สงครามเต็มรูปแบบแล้วนะครับ หลังจากที่เราออม เราเลี้ยงไข้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะทำสงครามใหญ่นะครับทำให้พวกเราทรงสูญเสีย นะครับ เมื่อจำเป็นต้องเปิดสงครามเต็มรูปแบบนะครับเราก็ต้องส่งหน่วยพิเศษของเราไปเนี่ยไปในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับเรียกว่าไปตีตลบหลังไปตีแนวหลังไปตีหลังแนวนะครับส่งกำลังเข้าไปหลังแนวรบนะครับ ตอนนั้นก็จะมีนะครับ เขามีชื่อรหัสหน่วยนี้ว่าสีหราชเดโชนะครับ หน่วยสีหราชเดโชนี้ก็ผสม หลายๆหน่วยใส่ไปด้วยกันนะครับ ก็มีทหารพรานจากหน่วยสงครามพิเศษทหารพรานชค.514นี่เป็นทหารพรานจู่โจมปฏิบัติการพิเศษนี้จำนวน40นายด้วยกันนะครับแล้วก็มีทหารปืนใหญ่นะครับทหารแผนที่ทหารสื่อสารนะครับ ก็ไปด้วยกันหมดนะครับรวมทั้งทหารราบต่างๆนะครับจากกองทัพภาค 3ก็ คัดเอาของประเทศไทยดีๆมาเพื่อที่จะลงไปทำงานใน ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับคือไปตีตลบหลัง หรือว่าภารกิจของหน่วยนี้ก็คือ แบ่งออก ในจำนวน 440 คนที่ไปนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น4สายด้วยกันนะครับ4สายที่ไปก็มีชุดที่ไปซุ่มโจมตีนะครับซุ่มโจมตีเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงนะครับหน่วยไปซุ่มหน่วยไป <coughs> หน่วยที่จะไปดักระเบิดนะครับ ไปดักทุ่นระเบิดเนี่ยเพื่อทำลายยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือว่ารถลำเลียงอะไรต่างๆที่จะมาสนับสนุนกำลังส่งกำลังเข้ามาที่เนิน1428เราก็จะไปตัดกำลังอยู่ด้าน ในฝั่งประเทศเขาเลยนะครับแล้วก็มีหน่วยที่จะไปก่อวินาศกรรมนะครับไปก่อวินาศกรรมใน หน่วยทหารนะครับในที่ตั้งทหารในหน่วยปืนใหญ่หน่วยอะไรเนี่ย <coughs> อ๋อคันคอโทษนะครับ เราก็จะส่งหน่วยนี้ไปนะครับ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งที่ลงไปก็เป็นหน่วยที่หน่วยเขาเรียกว่าหน่วยสื่อสารหน่วยแผนที่เนี่ยนะครับ ลงไปเพื่อที่จะไปชี้เป้านะครับไปเช็คพิกัด อ้าวเป็นไร <coughs> ก็มีหน้าที่นะครับในการไปชี้เป้า คือไปแจ้งพิกัดนะครับไปส่องกล้องดูแบบเข้าไปกันชุดหนึ่งก็ไม่กี่คนนะครับ เพื่อที่จะไปดูว่า มีหน่วยทหารตั้งอยู่ตรงไหนมีปืนใหญ่ตั้งอยู่ตรงไหนมี หน่วยทหารเขาเรียกว่าเป็น ส่วนหน้าของเขานะครับที่เราตรวจเจอนะครับเราก็จะมีการ ส่งพิกัด ที่ตั้งนั้นมาให้ ทางบก.ของเรานะครับบก.อยู่ที่ บ้านนาเจริญ นะครับบ้านนาเจริญนี่ก็อยู่อำเภอ จังหวัด อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยแหมลืมจังหวัด <laughs> เราก็จะส่งมานะครับการส่ง สัญญาณผ่านเราส่งผ่านดาวเทียมเลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีเครื่องมือสื่อสารตอนนั้นถือว่า ประเทศไทยเราก็ไม่ธรรมดานะครับ เราก็มีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยสามารถส่งเครื่อง สัญญาณผ่านดาวเทียมได้นะครับบอกพิกัด นะครับ เพื่อที่จะให้ปืนใหญ่ของเราเนี่ยยิงระยะไกล นะครับไปทำลายปืนใหญ่ต่างๆฐานต่างๆที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ แล้วก็ ไปแจ้งพิกัดเพื่อที่จะบอกให้เครื่องบินของเราตอนนั้นใช้เครื่องบินฝูงบิน OV-10 นะครับ เพื่อจะไปทิ้งระเบิดทำลายนะครับ ตอนนั้นนะครับ ทหารพรานของเราชุดนี้นะครับมันก็ไม่เรียกทหารพรานหรอกเป็นหน่วยผสม ชุด รหัสสีหราชเดโชเนี่ย ก็จะแทรกซึมไปตามพื้นที่ที่เรียกว่า กันดาร นะครับไม่มีน้ำเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดารเขาสูงไปในพื้นที่ที่ยากลำบากจน ข้าศึกหรือว่าทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาคิดไม่ถึงว่าเราจะต้องไปตรงนั้นเพราะมันไม่มีน้ำมันกันดารมันภูเขาชันมันหน้าผาชันนะครับเราต้องปีนหน้าผาอะไรขึ้นไป นะครับ จากการที่ว่าขึ้นไปในพื้นที่ที่ยากลำบากอย่างนั้นนะครับทำให้ภารกิจสำเร็จทำให้เราสามารถรอดพ้นจากสายตาของ ทหารข้าศึกได้เพราะเขาคิดไม่ถึงนะครับแต่ทุกคนที่ไปก็ยากลำบาก อดน้ำกันต้องกินน้ำ กินน้ำฉี่หรือว่าน้ำเยี่ยวของตัวเองนะครับถึงขั้นนั้นเลยนะครับ แล้วก็กินน้ำเกลือนะครับ อดน้ำกันขนาดนั้น แต่ภารกิจก็สำเร็จนะครับเมื่อเข้าไปในฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับ ก็ไปถึงจุดหมายตรงจุดหนึ่งแล้วก็มีการแยกกันออกเป็น4ชุดนะครับชุดนี้ไปทำหน้าที่ตรงนี้ชุดนี้ไปทำหน้าที่ซึ่ง ก่อนที่จะไปเขาก็วางแผนกันหมดแล้วว่าแต่ละชุดต้องไปทางไหนไปทำภารกิจอะไรนะครับก็แบ่งกันไปแล้วเมื่อไปถึงจุดนั้นแล้วก็แยกกันไปต่างคนต่างไปไปทำหน้าที่นะครับ หลังจากที่ได้เป้าหมายอะไรเรียบร้อยก็ ส่งกลับมานะครับ ส่งผ่านดาวเทียม มาที่บก.ส่วนหน้านะครับที่นาเจริญบ้านนาเจริญ จังหวัดเลยนะครับหลังจากที่ทางนี้รู้เรื่องเรียบร้อยรู้พิกัดเรียบร้อยนะครับปืนใหญ่แล้วก็ยิงทำลายนะครับ ยิงทำลายฐานปืนใหญ่ฐานทหารที่เขาตั้งอยู่ตามแนวชายแดน อยู่ติดชายแดนไทยช่วงนั้นนะครับ ทำให้ปืนใหญ่และก็ฐานที่ตั้งของทหารตามแนวชายแดนนั้นของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ถูกทำลายนี่เละตุ้มเป๊ะตายสูญเสียจำนวนมากอาวุธยุทโธปกรณ์ปืนคอหนัก120พวกปืนใหญ่120 130นะครับอะไรต่างๆพวกจรวดอะไรต่างๆถูกทำลายกัน เยอะแยะมากเลยครับแล้วก็สูญเสียกำลังพล เมื่อเขา โดนทำลายขนาดนั้นเขาก็ถอนนะครับเขาก็ถอน กำลังกลับเข้าไปส่วนที่เหลือก็ถอนกำลังกลับลึกเข้าไปในฝั่งประเทศลาว เมื่อลึกเข้าไปไกลนะครับลึกเข้าไปอยู่ไกลมากไม่สามารถปืนใหญ่ที่เขาตั้งอยู่ด้านหลังเขาไม่สามารถยิงมาช่วยเนิน1428บ้านร่มเกล้าได้นะครับเพราะมันไกลเกินพิกัดเกินรัศมีของ อาวุธของปืนใหญ่นั่นเองนะครับ นี่คือแผนที่ทหารไทยทำตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ชุดที่เข้าไปชุดสีหราชเดโชเนี่ยเข้าไปก็แจ้งพิกัดนะครับว่า แถวบ้านนากอกแถวนี้นะครับ มันจะมีฐานทหารมีอะไรอยู่แจ้งพิกัดมารู้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเราจะมี15เป้าหมายนะครับมีอยู่ทั้งหมด15เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งทหารนะครับเป็นฐานปืนใหญ่นะครับ มีกองกำลังอะไรต่างๆอยู่ทั้งหมด15เป้าหมายก็ส่งกลับมา ให้บก.ส่วนหน้าของเราที่บ้านนาเจริญนะครับเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบิน OV-10 นะครับเครื่องบิน OV-10 จากฝูงบิน411ถ้าจำไม่ผิดนะครับ411ตาคลีนครสวรรค์เนี่ยแหละครับ ก็บินไป จะไปทิ้งในเวลากลางคืนนะครับ ไปทิ้งระเบิดในเวลากลางคืนที่ตอนนั้นที่เนิน5สะอาดที่เนิน1428บ้านร่มเกล้านี้ทหารพรานของเราก็ยังเกาะติดนะครับเกาะติดห่างฐาน30เมตร50เมตร100เมตรนะครับ ก็ยังถล่มกันอยู่นะครับตอนนั้น ก็ยังยิงกดดันอย่างหนักทำให้ มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวนะครับพอค่ำลงมาเสียงปืนเงียบนอกจากมีลูกยาวปืนใหญ่ที่เรายิงไปนะครับการปะทะกันก็เงียบไปแล้วนะครับ ทหารพรานของเรานะครับค่ายปักธงชัยที่อยู่ตามเนินต่างๆ ประมาณ 2-3 ทุ่มก็ได้ยินเสียงเครื่องบินฝูงบิน OV-10 ของเราบินข้ามหัวนะครับ มุ่งหน้าไปที่ประเทศลาว นะครับ แล้วก็ไปทิ้งระเบิดใส่เป้าหมายตามที่ได้รับแจ้งมาว่าพิกัดอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับ ก็ไปทิ้งระเบิด ก็ทำให้ฝ่ายลาวนี่ได้รับการสูญเสียจำนวนมากนะครับได้รับการสูญเสียจำนวนมาก เป้าหมายถูกทำลาย อาวุธกระสุนคลังอาวุธโดนทำลาย แถมยังมีผู้ที่กำลังทหารสูญเสียอีกจำนวนมากนะครับ ในขณะเดียวกันมันมีอยู่เที่ยวหนึ่งนะครับที่ฝูงบินของเรา OV-10 ของเรา ขณะที่บินลงไปทิ้งระเบิด ก็ถูกจรวดแซม7เขายิงเข้ามาหลายลูกนะครับ มีจรวดแซม7ลูกหนึ่งไประเบิดตุ้มถูกด้าน ด้านหางของเครื่องบิน OV-10 ไอ้หางบ่วงที่พวกเราเรียกนะครับ OV-10 ทำให้เครื่องบินเสียการทรงตัวแล้วก็ตกลงมานะครับลอยไปแล้วก็ตกลงมาก่อนที่เครื่องบินจะตกถึงพื้นนะครับนักบินทั้งสองคนนะครับ ทั้งบินทั้งสองนายนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ ก็ดีดตัวออกจากเครื่องบินนะครับก่อนที่เครื่องบินจะโมงโลกนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ลงมาแล้วก็ถูกทหารลาวควบคุมตัวจับไปเป็นเฉลยนะครับ ก็ต้องถือว่าทางทหารลาวเนี่ยเขาจับไปก็ จากที่เขาได้เปิดเผยมาก็ เขา ปฏิบัติต่อเฉลยศึกได้ดีนะครับเขาปฏิบัติตามกฎ ของสงครามนะครับไม่มีการทำร้ายไม่มีการ ข่มขู่นะครับเขาก็ทำไปตามระเบียบของเฉลยนะครับ ส่วนเหตุการณ์นะครับตอนนั้น ในประเทศลาวนี่เกิดโกลาหลขึ้นนะครับเพราะว่ามีข่าวลือนะครับมีข่าวลือว่าตอนนี้ ในประเทศลาวเนี่ย มีหน่วยซัปเปอร์หน่วยปฏิบัติการพิเศษซัปเปอร์ของทหารไทยเนี่ย ที่มาในแบบประชาชนเนี่ย เป็นพันๆคนที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆโดยเฉพาะที่เวียงจันทน์เนี่ยอยู่เยอะมากอันนี้เกิดข่าวลือขึ้นนะการปล่อยข่าวลือขึ้นมานะครับ หน่วย sapper ของไทยที่มากันตอนนี้นะครับก็คือเขาพร้อมที่จะ จับอาวุธขึ้น โจมตีพร้อมๆกันทั่วเวียงจันทร์และหลายๆหัวเมืองอันนี้คือการปล่อยข่าวลือกันขึ้นมานะครับ ซึ่งการปล่อยข่าวลือตัวนี้นะครับเราได้รับการเปิดเผยว่า เป็นการทำงานระหว่างทหารไทย กับ ลาวขวาของนายพลวังเปานะครับ ลาวฝ่ายขวาที่ลาวที่ต่อต้านคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้นะครับ เขาก็ทำหน้าที่ในการกระจายข่าวเปิดข่าวลือปล่อยข่าวลือขึ้นมาทำให้คนแตกตื่นทำให้ทหาร อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนต่างๆในหัวเมืองต่างๆนะครับทหารลาวก็เกิดการเสียขวัญนะครับเพราะว่าเกิดการปล่อยข่าวลือนี้ขึ้นมา นี่แหละครับการทำสงคราม มันไม่ใช่ว่าจะพอยิงกันอย่างเดียวนะครับมันมีหลายปัจจัยนะครับในการทำสงครามเนี่ย มีทั้งข่าวลือนะครับปล่อยข่าวลือ ปล่อยข่าวสารนะครับเพื่อที่จะชิงความได้เปรียบทำลายขวัญและกำลังใจฝ่ายตรงข้ามนะครับ และในที่สุดนะครับเมื่อเกิดข่าวลือมากๆแล้วก็พื้นที่เป้าหมายแหล่ง15เป้าหมายก็ถูกเราทิ้งระเบิดถูกเรายิงปืนใหญ่ทำลาย ปืนใหญ่ระยะไกลของเรายิงทำลายหมดเพราะว่าหน่วยปฏิบัติการลับ นักรบนิรนามของเราก็คือหน่วยศรีหราชเดโชเนี่ยเข้าไปฝังตัวอยู่ในประเทศลาวแล้วก็ชี้เป้า แจ้งพิกัดมานะครับเราก็ปฏิบัติการได้สำเร็จ นะครับ ทำให้ ฝ่ายตรงข้ามสูญเสียไม่สามารถที่จะส่งกำลังขึ้นมาสนับสนุนที่เนิน1428ได้ไม่สามารถที่จะส่งเสบียงขึ้นมาที่เนิน1428ได้เพราะว่าเรามีการ ตัดเส้นทางนะครับซุ่มโจมตีตัดเส้นทางการส่งกำลังบำรุง นะครับไม่ว่าทางบกทางน้ำนะครับเราก็วางหมด จึง ฝ่ายตรงข้ามจึง จำเป็นจะต้องมีการเจรจานะครับจึงเกิดการเจรจา กันขึ้นมาแล้วก็มีการ สงบศึกในเวลาต่อมา อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆตามข้อมูลที่ผมมีนะครับ ผมมีข้อมูลตามจริงก็จะมีวิดีโอการเจรจามีอะไรหมดอยู่นะครับแต่วันนี้มาเล่าด้วยปากให้ฟัง นะครับ ก็หวังว่า FC นะครับ คงจะฟังแล้วก็คงจะเข้าใจ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงไม่ต้องไปเถียงกัน <laughs> นะครับ ก็ แม้ว่าเราจะรบกันนะครับ เมื่อสงครามจบนะครับความสัมพันธ์ของไทยนะครับที่มีไมตรีต่อเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวเราก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีพัฒนาช่วยกันพัฒนาช่วยกันดูแลกันตั้งแต่ปี 2530 เรื่อยมานะครับตั้งปี 2531 เรื่อยมาหลังจากสงครามสงบ นะครับ ไทยก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับ ก็ ทุกวันนี้ก็ยังมีการข้ามไปมาหาสู่มีการค้าขายมีการอะไรกันอยู่ปกตินะครับ นั่นก็คืออุบัติเหตุ สงครามชายแดนก็นำมาเล่าสู่กันฟัง เรื่องจริงมันก็เป็นแบบนี้เองนะครับสำหรับการรบครั้งนั้นนะครับที่เนิน1428ในสงครามร่มเกล้านะครับ ทหารพรานค่ายปักธงชัยของเราขอสรุปยอดการสูญเสียนะครับ ขอสรุปยอดการสูญเสียของทหารพรานจู่โจมชค513แห่งค่ายปักธงชัยซึ่งเราส่งกำลังเข้าไปรบตั้งแต่ เดือนมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2530 ยาวมาถึงวันที่19เดือนกุมภาพันธ์ 2531 จึงสงบศึกจึงมีการยุติการสู้รบนะครับ จากการรบอันยาวนานนะครับทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยหลายกองร้อยนะครับหลายส่วนนะครับ เสียชีวิตในสนามรบทั้งหมดก็11นายนะครับบาดเจ็บ112นาย พิการ40นายนะครับ ซึ่ง จากยอดนี้นะครับคือยอดการบันทึกของหน่วยเราเลยนะครับหน่วยค่ายปักธงชัยเราบันทึกเป็นหนังสือเล่มๆที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้พูด ไม่ได้มโนมานะครับคือมันเป็นหลักฐาน ที่ทางหน่วยของเราทางค่ายปักธงชัยเราทำขึ้นมาผมก็มีบันทึกไว้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นการรบ ที่ดุเดือดหนักหน่วงที่สุดนะครับตั้งแต่ค่ายปักธงชัยรบมาไม่ว่าจะรบกับทหารเวียดนามตรงไหนตรงไหนแต่จุดนี้เนี่ยค่ายปักธงชัยรับภารกิจที่หนักหน่วงเพราะว่าเราต้องปีนขึ้นไปตีเขานะครับ เขาที่ชัน 75-80 องศาบางแห่งนะครับที่เราปีนขึ้นไปเนี่ย แล้วก็มีสนามระเบิดเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ทุกคนทหารนักรบแห่งค่ายปักธงชัยทุกคน ก็ปฏิบัติด้วยจิต ด้วยหัวใจด้วยความรักชาติด้วยอุดมการณ์ นะครับ อย่างกล้าหาญนะครับในที่สุดนะครับเมื่อสงครามสงบเราก็เสียชีวิต11นายบาดเจ็บ112นายพิการ40นายนะครับมีทั้งขาขาด2ข้างแขนขาด2ข้างตาบอด ก็มีหมดนะครับพวกที่พิการพวกที่บาดเจ็บนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเหตุการณ์สงบร่มเย็นแล้วนะครับนักรบค่ายปักธงชัยของเราที่ไป รบในครั้งนั้นหลายกองร้อยนะครับก็อยู่ในเหตุการณ์ก็ ยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะครับผมก็นำเรื่องราวเก่าๆซึ่งกองร้อย911จอมอัศวินที่ผมอยู่ก็เป็นกองร้อย1นะครับที่ได้ขึ้นไปรบครั้งนั้นด้วยนะครับตั้งแต่ปี30เรื่อยมานะครับ ก็ สงครามจบนะครับเพราะว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรานะครับสงครามก็เช่นกันครับย่อมมีวันสงบย่อมมีวันเลิก ย่อมมีวันหยุดยิงกัน จบสงครามสงบนะครับแม้ว่า สงครามจะสงบไปแล้วนะครับ แต่พวกเรานักรบทุกคนก็ยัง ว่างๆก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะครับผมก็นำมาเล่าให้กับ FC ฟังว่า ในอดีตมันเป็นยังไงนะครับสงครามบ้านร่มเกล้าเป็นยังไง ผมได้เขียนหนังสือด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเขียนหนังสือเรื่อง หลั่งเลือดพิทักษ์ปฐพีที่ชายแดนลาวก็คือเหตุการณ์การรบที่ร่มเกล้านี่นะครับ ใครจะสนับสนุนก็ ติดต่อมาตามเบอร์โทรใต้ชื่อเรื่องนะครับมันจะมีเบอร์โทร 080-825-3839 นะครับเป็นเบอร์ไลน์ด้วยแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อสมรภูมิบ้านร่มเกล้ามีนะครับ มีทั้งเสื้อคอปกเสื้อคอกลมนะครับอย่างตัวที่ผมใส่นี่ก็ บ้านร่มเกล้าเหมือนกันครับแต่ว่าผมทำมา2แบบนะครับ ใครจะอุดหนุนนะครับเพิ่งทำมาเมื่อวานนี้เองนะครับ ก็อุดหนุนได้ติดต่อมาได้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ใครมีข้อข้องใจใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะเอามาตอบในคลิปต่อไป นะครับผม ขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทุกเรื่องที่เล่าคือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงมีภาพประกอบนะครับสำหรับภาพเรื่องราวการรบที่ร่มเกล้าอะไรต่างๆนะครับใครอยากรู้อยากเห็น ซื้อหนังสือไปอ่านก็จะมีภาพประกอบนะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาผมก็จะให้ดูภาพ ในเหตุการณ์ได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ